สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้พามากินขนมจีนหรือข้าวปุ้นข้าวปุ้นตีนไก่บ้านเฮาแล้วก็มีไปซื้อไก่หนึ่งไก่ต้มน้ำปลามาจ้ะ ย่านเผ็ดเบิ่งนี่นะพี่น้องเบิ่งสีสันมันเนี่ย น้ำยาปลากระป๋องมันเลยแดง ว่าสิบ่มาหรอกพี่น้องมื้อนี้เมื่อยหลายแฮงคิดฮอด เคยเฮ็ดแล้วมันเลยคิดฮอดพี่น้อง มามาจ้ามากินนำกัน ก่อนสิกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อย Family แหน่เด้อจ้า พี่น้อง มาพี่น้องมาฮ้อนๆอยู่เด้นี่พี่น้องแล้วใหม่ๆ กินแตะเซนละข่อยจะสิกินหยังแหม่ แม่งจะแป้งแหงอ้วนขี้โพใหญ่ๆ มามาพี่น้องมา ผักกับผักอันเก่าแหละพี่น้องเอ้ยมันบ่ทันหมด เก็บมากินให้มันหมดก่อน ต้นหอมจ้ะ อืม กะหล่ำปีก็บ่มีมีดไปเอามีดมาให้แม่หน่อยเร็ว มาเด้อจ้าผู้ใดอยาก มากินนำกัน ตายบักใหญ่นึง โอ้ยทำไมมีดอันใหญ่มาอันเล็กไม่มา มีดเล็กมี มามาจ้ะพี่น้อง อืม ผักหลายหลาย อืม อืม ไง มันเหี่ยวแล้ว กะหล่ำปีเหี่ยวแล้วพี่น้อง ลูกเอามีดดวงบักใหญ่มาให้ ผักหลากหลายพี่น้องเอ้ย เหลือออกมาจากตู้ว่าหั่น ก็ยังอีกอยู่อาญะอยู่ จักสิกินอันใดสะระแหน่ก็มีพี่น้อง ผักหอมแมว ผักหอมแมวใหญ่เนาะ กินกับซุปหน่อไม้กระแซบกินกับลาบปลากระแซบอันนี้ ลาบปลาลาบไก่ ขนมจีนเข้ากันเข้ากันเนาะ ซื้อไก่ต้มน้ำปลามาไว้ฮะถ้าแสบท้อง ดูแลรักษาสุขภาพกันนะจ้า พี่น้อง ไปใส่มาใส่ก็บ่ได้เนาะ นี่เดี๋ยวก็สี่ทุ่มแล้วเนี่ย แซ่บๆพี่น้อง ปุ่นมันก็บ่เป็นเส้นให้ก่อย คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนนะจ๊ะ ลูกสาวว่าแม่เอาเยอะแยะจะกินหมดแล้วปะนะ มื้ออื่นมื้อผักก็กินหมดบ่บุ ธรรมดาเขาบ่เฮ็ดคลิปเขาก็มักซื้อผักไว้อยู่แล้ว หิวข้าวพี่น้อง ข้าวเที่ยงบ่ได้กินไหมจ๊ะ น้ำยาเครื่องหม้อโลดมาเด้อผู้ใดสิกิน ผู้ใดสิเอามาเด้อ แต่ว่าข้อยเฮ็ดเกี่ยวกับว่าแซ่บแล้วเนาะปากข้อย อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้า ปากนี่เด้อพี่น้อง จอยดันจอยเสียให้เด้อจ้า อันนี้ก็ตีนไก่อันนี้ก็ไก่ มันเป็นโรคเก่าวะ ซื้อตีนไก่มาเครื่องโลโอ้ยเลยเครื่องโลอยู่มั้ง มามาพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บแซ่บ เอาไก่มาตั้งว่าจะกินเด้อ หิว หิวกับปุ่น อยู่กับลูกสาวอยู่ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆนี่ละจ้ะ มองกินมองนอนอยู่หมองเดียวกันล่ะพี่น้องเอ้ย อะไรแม่ไม่เข้าใจ แบบนึง มาจ้ะมา ว่าสิกินน้ำมันเมดถาดลูกสาวก็สิโอเคให้แล้ว หน่อยข้างให้ ตกลกต้นล้นมุ่มม่ามไป กินไก่ไปแกะหลังแม่เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้ามากินน้ำกันพี่น้องจ้ามามามา ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ยายหน่อยน้ำเนยนะจ้า เหลือแต่ตีนไก่พี่น้อง แล้วขอยก็หลายหลาย มื้อนี้ว่าจะหาไปกินหม้องเฮ็ดงานนำ โอ้บักพริก อืม หมดแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแต่ตีนไก่ แกะหลังไม้นะจ๊ะ เอาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้เราก็มาพบมาพ้อกันพากันกิน ข้าวปุ้นน้ำยาตีนไก่นะจ๊ะแล้วก็ ไก่ต้มน้ำปลาแต่บ่ทันกินหรอกพี่น้อง เวลามันหน่อยมันหมดแล้ว อาจไปหลายพี่น้องก็สิเบื่อนะจ๊ะ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายน้อยนำแน่เด้อจ้ะยายน้อย Family จ้า มื้อนี้เฮาก็ขอลากันไปส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ